สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะ4นอย ในงวดของวันที่ 7 เดือน 3 2566 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว สูตรนี้นะคะก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะน้องเอสฝากพี่ๆสมาชิกกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่ ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยสำหรับเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะน้องเอสขออนุญาตสรุปผล ให้ได้รับชมกันนะคะ เมื่อวานนี้ นะคะให้เด่นที่ 5 กับ 1 นะคะ เมื่อวานนี้ ตัวเด่นนะคะ 5 ไม่มานะคะ เมื่อวานนี้ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ5หลุดไป แต่ 1 มานะคะ แล้วก็ วิ่งรูดที่ 5 หลุดนะคะ เมื่อวานนี้สายวิ่งสายรูด สูตรนี้นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับ1นะคะพี่ๆดูถ้าวิ่งรูดที่ 1 ก็จะเด้งๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้เสียดายเนาะ1นะคะ เมื่อวานนี้มา10นะคะ แล้วก็19 19 71นะคะ เสียดาย น้องเอสจับตัววิ่งรูดผิดนะคะ พี่ๆก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับตารางน้องเอสนะคะ เดี๋ยวสรุปตารางให้ดูนะคะ เมื่อวานนะคะ ตารางน้องเอสเข้าชุด 19 รอบพิเศษนะคะมาในตาราง 19 นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็รอบปกติก็ยังมาตัวเดิมนะคะ 19 ออก 2 รอบนะคะ เมื่อวาน มา 3 ตัวนะคะ 919 นะคะ ตาราง แล้วก็มาเข้า 71 71 ก็มาในตารางนะคะ พี่ๆก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ตารางน้องเอสนี่ เดินดีนะคะพี่ๆถ้าท่านใดไม่ชอบรูดชอบวิ่งนะคะ ลองจับคู่จับตารางดู ก็ได้นะคะสำหรับตารางน้องเอสก็ ถือว่าเฮงๆปังๆนะคะ กราบขอโทษขออภัยสายวิ่งรูดด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ เสียดายนะคะ วิ่งรูดที่ 1 ก็จะเด้งๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้ เดี๋ยวมารับชมแนวทางของวันที่ 7 กันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมน้องเอสก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ในวันนี้น้องเอสให้เด่นนะคะ เด่นในวันนี้ เด่นที่ 4 กับ 9 วันนี้นะคะจะวิ่งจะรูดเม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียววันนี้น้องแอดให้ วิ่งรูดที่ 9 นะคะพี่ๆ ถ้าท่านใดชอบก็ตามได้นะคะ สายวิ่งสายรูดเม็ดเดียววันนี้ 9 นะคะ แต่ถ้าพี่ๆสมาชิกท่านใดไม่ชอบ 9 ก็เอา 4 นะคะ ไปรูดไปวิ่งแทนได้ วันนี้ก็ขอให้แนวทางที่น้องแอดให้ไปนะคะ ขอให้มานะคะ ขอให้มาในสายวิ่งสายรูดนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น 3 ตัวนะคะ น้องเอสจะให้ไป 0 3 5 1 9 4 นะคะ 3 ตัวน้องแอด ตัวที่น้องแอดชอบนะคะในสูตร 1 เม็ดเดียว สูตรวิ่งสูตรรูดนะคะ วันนี้ชอบคู่แรกนะคะก็จะเป็น 94 93 95 90 แล้วก็ 91 นะคะพี่ๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับตารางนะคะน้องแอดให้ตารางไปด้วยนะคะ ตารางพารวยนะคะ ตารางพารวย ตารางน้องแอดนะคะก็จะมี 9 4 1 5 3 แล้วก็ 0 นะคะพี่ๆสำหรับตารางพารวยนะคะ เด่นในตารางก็เด่นที่ 9 แล้วก็ 4 สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะคะเฮงๆปังๆ ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องแอดก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ